ขอความเจริญในพระ,ะธรรมจนมาเกิดรรมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ไฟที่สําคัญเขาเรียกไฟประยกันไฟประย,ยกันนี่เราไปพูดถึงไฟนรกพอปละยกันไฟมันนรกที่มันไม่เคยดับมันเผาไหมแต่ความจริงกิเลสเนี่ยเป็นไฟประไลกันซึ่งไปเสริมไฟประไลกันและพาไปสู่แดนอันเป็นมีไฟประไลกันองคดิพระสงฆ์่านพระสมาสมาสมุจจันทรตรัสเตือนเอาไว้ว่าโกนุหาโสกิมานันโทนิจ,จังปัจฉริเตสติ อันธากาเรณโอนัฐาปฏีปังนัคเวสถะอัตมาแปลดังนี้เมื่อโลกนี้มีไฟเผาไหม้อยู่ไฟเพราะพูกกิเลสกล้าอวดกากันเห็นไหมไฟอะไรมันกากันมันคมเหงเขาว่าไฟอะไรออไฟราคะไฟโทสะประไลายกัน ถึงฆ่าฟันล้างเผ่าดูเอาเองมันเดทุกวันนี้ไม่น่าเชื่อคนยังฆ่าฟันล้างเผ่าพันกันดูเอาเองไฟภาย,ยในแผดเผาเราเป็นนิดไฟทิฐิคนอื่นชั่วเ,เราเป็นนิดไฟทิฐิคนอื่นชั่วตัวดีเก่งแล้วก็ตัวคนอื่นชั่วเท่านั้นตัวดีเก่งไอ้คนดีเราก็ว่าชั่วนะถ้าเราเป็นคนชั่ว แล้วก็บอกว่าตัวดีเก่งไฟโลบโมโทสันร่วมบรรเลงคันนี้ไฟโลกบโมโทโทสะร่วมบรรเลงใหญ่ไม่เกรงกลัวบ้างหรืออย่างไรเราไม่เกรงกลัวกันเลยไฟยที่เผาอยู่ทุกวันเนี้ไม่เกรงกลัวเลยเพราะาเราไม่มองไม่เห็นเขาเรียกไฟยเย็นแต่นั่น,นคือไฟที่ร้อนมีใครมีความสุขสักคนอาตมาเห็นมันไหม ไม่ออกหน้าออกตานะัทธนาสิ้นสง่าราศีมองเห็นทุกวันมองเห็นในโทรทัศน์ทุกวันจากคนมีราศีกลายเป็นคนมีราคีไปจงสะทุยกจิตพิจารณาอนัตตาวิปัสนาภาสดใสดับความร้อนที่เผารุมสมภายในจะพ้นภัยไฟ,ไฟกิเลสวิเศษแหลจนดับไฟกิเลสเสียนดับทีละกองละกองละกองแล้วมันก็หายไปหมด นั่นแหละคือความวิเศษนะถ้าความวิเศษความวิเศษมันไม่ผุดโลกถ้าความวิสุทธ์มันไม่เกิดไฟไม่ดับเมื่อไรนะเราก็ายังร้อนรุ่มอยู่อย่างนั้นตลอดไปตายแล้วก็ไปตกในไฟปารายกันเอเป็นไฟนรกแล้วก็พวกะที่ทำกิเลสร่วมกันก็จะไปตกไปเจอกันคราวนี้ก็จะห้ามหันกันทุกร้อนก็ช่วยกันไม่ได้